เพราะว่าพรรคก้าวไกลนี่เป็นพรรคล้มเจ้าเราไม่เลือกละอ่า
ต่อต่อเรื่องล้มเจ้านะครับอาจารย์ครับ
จริงไหม อืม
เรื่องล้มเจ้าเนี่ยผมอยากจะให้เราชวนดูข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ บุคคลที่ถ้าดูประวัติศาสตร์สังคมไทยนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คนคนเดียวที่ล้มสถาบันกษัตริย์จากอดีตที่ผ่านมาคือทหารครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ แทนที่จะมาระวังพรรคก้าวไกลที่ไม่มีแม้แต่อาวุธในมือเนี่ย
ระวังประชาชน
ระวังประชาชนคนทั่วไปที่ วิพากษ์วิจารณ์โดยธรรมเนี่ยโดยจิตบริสุทธิ์เนี่ยผมว่าไประวังทหารที่มีอาวุธในมือดีกว่า นะครับแล้ว อยากให้ดูอีกนิดนึงนะครับตามบ้านตามช่องเราเนี่ย เวลางานศพเวลาวันที่สิบหกวันที่หนึ่งนะครับเจ้ามือหวยเจ้ามือไฮโลเนี่ยครับ เรายังล้มไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องล้มเจ้าเนี่ยเป็นถ้าไม่ใช่ทหารคนอื่นทำไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ええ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 。